อันนี้เราจะเราจะสอนธรรมะเด็กอย่างเป็นธรรมชาติควรทำอย่างไรบ้างคะ ขอความเมตตายกตัวอย่างกิจกรรมด้วยค่ะ ไอ้เป็นธรรมชาติเราก็อันนี้ก็เห็นใจไอ้พวกเด็กสมัยยุคนี้ เด็กยุคนี้เนี่ยอยู่โรงเรียนหรือไปโรงเรียนในเมืองในที่ไหนเนี่ย เราไม่ได้เห็นมันได้ใช้ชีวิตเด็กเลยนะ ไอ้เด็กธรรมชาติของมันมันต้องมีซนมีดื้อมีของอะไรต่ออะไรธรรมดามันของมันนั่นแหละใช่ไหมล่ะเราก็เป็นเด็กมาก่อนเขาจะมาจับให้นั่งเฉยอยู่ล่ะโอ้มันรำคาญตายเลยเหรอใช่ไหมล่ะ รำคาญตายเลยก็มาบังคับมาอะไรต่ออะไรมันนิสัยเด็กมันจะให้มันอยู่เฉยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็ต้องหลุกหลิกมันก็ต้องอะไรซนไปเป็นของธรรมดาแต่เราเป็นผู้ใหญ่เรารู้แล้วว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ถูกไม่ดีไม่งาม แต่มันก็เป็นไอ้เด็กก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรอกเราก็คอยเป็นแบ็คให้มันเท่านั้นแหละ คอยเป็นแบ็คมันให้มันได้ใช้ได้ใช้ชีวิตในความเป็นเด็กของมันแต่อย่าให้เกินขอบเขตไปอย่าให้เกินขอบเขตจนกระทั่งเป็นความเสียหายใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ดีอ่ะมันก็เสียพวกครูเราก็เสียไอ้พวกผู้ปกครองอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็รังเกียจเนี่ยเพราะนั้นถึงโอกาส มันจะซนบ้างก็มันก็ต้องซนก็ต้องปล่อยมันเป็นของธรรมชาติของเด็กแหละไอ้สมัยนี้บางทีไปดูโรงเรียนเนี่ย มีแต่จะอัดวิชาการวิชาการให้มันเนี่ยมันอยู่ตลอดเวลาเลยเลยมันไอ้ไอ้เด็กทั้งเด็กทั้งตัวทั้งทั้งใจเลยเป็นเครื่องจักรตลอดเวลาเลยเห็นไหมเป็นเครื่องคอมเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เขาอัดอัดไอ้ความรู้เข้าไปอัดความรู้เข้าไปมันไม่มีโอกาสใช้ชีวิตของเด็กเลยเนี่ยน่าสงสารมากเลยใช่ไหมแล้วผลที่สุดพอโตมากขึ้นมากขึ้นโรคประสาทกิน เห็นไหม เป็นประสาทกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ ทุกข์กับทุกข์ซะจนหาช่องทางออกไม่เจอแหละเห็นไหมมีแต่เรื่องฆ่าฟันกันแหละตอนนี้เห็นไหมรุนแรงมันก็ออกมาแหละ เพราะมันมันไม่มีมันมันมีแต่เก็บกดเก็บกดพอถึงเวลาระเบิดก็ระเบิดออกมาเป็นนิวเคลียร์เลยเดี๋ยวไปกิจกรรมอะไรเราก็มองดูให้มันเหมาะต่อเด็กเท่านั้นแหละซนเราก็ซนไปตามตามเด็ก แต่คนโบราณเขาว่ายังไง คนโบราณเขาว่าเกี่ยวข้องกับเด็กสอนเด็กเขาบอกว่าน้ำเย็นลูกยอกอไผ่ใช่ไหมล่ะ น้ำเย็นลูกยอกอไผ่น้ำเย็นเราก็ต้องใจเย็นกับเด็กใช่ไหมล่ะไอเด็กนี่มันมันก็มีไอพวกซนพวกดื้อพวกรั้นพวกอะไรต่ออะไรเราก็ต้องใช้ความใจเย็นกับมันอย่าไปใช้ความหุนหันอย่าใช้อารมณ์ความโมโหฉุนเฉียวไปใช้ใช้กับเด็กอันนั้นไม่ถูกต้อง ก็ต้องมีความใจเย็นเยือกเย็นกับมันเออค่อยๆปะเหลาะมันก็ปะเหลาะมันไปเออล่อหลอกมันก็ล่อหลอกมันไปบ้างเออเหตุผลก็บ้างอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ความใจเย็นอยู่กับเด็ก ลูกยอ เวลามันทำดีทำถูกก็ต้องรู้จักยกยอมันให้รางวัลมันใช่ไหมล่ะ นั่นกอไผ่เวลาดื้อรั้นดันทุลังขึ้นมาสอนไม่ว่าสอนไม่เอาบอกไม่ฟังอะไรต่ออะไรไอ้ไอ้เกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ได้ ก็ฟาดมันบ้างเลยใช่ไหมล่ะกอไผ่เอามันบ้างเลยนะเออมันก็ต้องให้มันเห็นโทษอ่ะเห็นโทษของความผิดของความชั่วของความไม่ดีเนี่ยเนี่ยมันผลมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ผลยังไม่เลียวลงเลยใช่ไหมล่ะเออเวลาถ้าทำดีมันก็ได้รับรับรางวัลได้รับความยกย่องชมเชยเออมันก็ต้องได้รู้ว่าเออเด็กมันก็มันมันไม่รู้จักคิดเองมันก็ต้องผู้ใหญ่แหละเอาเป็นตัวอย่างให้มันยื่นให้มันมันก็รู้แล้วเออแต่ผลของการทำไม่ดีเนี่ยคือคือไม้เรียวใช่ไหมผลของการทำดีเนี่ย คือรางวัลมันก็ต้องมีข้อเปรียบเทียบเลย ต่อไปมันโตขึ้นไปมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากไม้เรียวเป็นคุกเป็นตารางแล้วเห็นไหมล่ะเออมันก็รู้จักเลือกรู้จักรู้จักฐานะของมันไปเรื่อยๆมันก็เลื่อนขั้นไปเลื่อนขั้นไป ไอ้ผู้ใหญ่เขาสอนสอนด้วยเขาสอนด้วยคุกด้วยตารางใช่ไหมล่ะเออด้วยหลักประหารนู่นน่ะไอ้เราเด็กเราก็ต้องสอนด้วยไม้เรียวด้วยขนมนมเนยอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยใช่ไหมให้ให้เหมาะเหมาะควรต่อวัยของมัน ไม่ใช่ว่า สอนผิด ไอ้รูปแบบแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะเออมีอยู่ครั้งหนึ่ง ปีนั้นก็ปีหักไม้เรียวครู แล้วเด็กนักเรียนทำ ทำผิดทำไม่ดีเนี่ยห้ามครูตีเด็ก แต่ให้ลงโทษโดยการไปทำงาน ลงโทษเด็กโดยการทำงานเนี่ย ไอเรามองโอ้โหปีนั้นเราตำหนิมากเลยโดยการไปลงโทษเด็กโดยการให้ไปทำงาน เพราะนั้นมันจะฝังหัวเด็กฝังหัวเด็กมาตั้งแต่เด็กๆเลย ไอ้คนทำงานเนี่ยคือคนชั่วคนผิด ไอ้เด็กอื่นๆมันมองคนทำงานเนี่ยคือคนชั่วคนผิดเลยเนี่ยจึงทำงานน่ะ แล้วมันฝังหัวเด็กเกลียดงานมาตั้งแต่เด็กแล้วมันจะมีความเจริญไหมคนไหนที่เกลียดงานมีความเจริญไหมลองดูสิ เนี่ยมันฝังหัวมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมาแล้วโอ้ยงานเนี่ยคืองานการทำงานเนี่ยคือเป็นเป็นหน้าที่ของคนผิด การทำงานเนี่ยคือเป็นหน้าที่ของคนเลวคนไม่ดีนั่นมันก็มองฝังหัวไปเลยนี่ใช่ไหมล่ะเพราะที่สุดคนมันก็จะขี้เกียจทำงานไม่ต้องการงานไอ้คนงานไอ้คนทำงานก็คือคนต้องถูกตำหนิติเตียนมันก็ซ้ำเติมเข้าไปมันก็เลยโอ้โหคนนี่ไปฝังหัวในการทำงาน ไอ้เกียรติการทำงานมาตั้งแต่เด็กอ่ะใช่ไหมล่ะ เออมันไม่ถูกต้องนี่ไอ้ไม้เรียวมันถูกต้องแล้ว คนโบราณเนี่ยไปอย่าไปเอาไอ้แบบฝรั่งมามาใช้แบบของเรา ไอ้ฝรั่งแล้วไปดูดิ ไปดูฝรั่งมันแยกมันแยกมาตั้งแต่วันมันเกิดแล้ว มันต้องช่วยตัวเป็นเองตั้งแต่วันเกิดแล้วไอ้เด็กเนี่ยเด็กเกิดมาเนี่ยจะขี้จะเยี่ยวจะร้องแหกปากขนาดไหนเนี่ยพ่อแม่ไม่ถึงเวลาไม่ไปป้อนนมนะไม่ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้นะ เพราะที่สุดไอ้เด็กมันก็รู้จักพัฒนาตัวมันเองอะรู้จักเวลาหิวก็มันก็ร้องขึ้นมารู้จักเวลาขับถ่ายขับถ่ายขึ้นมาไม่ถึงเวลามันก็ไม่ไม่ไม่ร้องหิวไม่ไม่ไม่ขับถ่ายมันนี้ มันรู้จักพึ่งตัวเองมาตั้งแต่เด็กเด็กอ่ะเพราะนั้นเด็กฝรั่งอ่ะไม่ต้องไปบังคับมันหรอกมันรู้ว่ามันมันมันยังไงมันต้องพึ่งพาอาศัยตัวตัวของมันเองอ่ะไม่พึ่งพาอาศัยตัวมันเองมันจะไปพึ่งใครล่ะ เมื่อมันพึ่งพาอาศัยตัวเองมันก็ต้องมีวิชาความรู้เพราะนั่นเด็กฝรั่งมันขวนขวายหาเรียนมันเอง แม้กระทั่งพวกฝรั่งที่มาบวชนี่นะ ที่มาบวชเนี่ยมันที่มาบวชมันอายุมันบวชบางทีมันเรียนแค่ high school มาเนี่ยมันมาเนี่ยแล้วก็มามาเที่ยวต่างประเทศมามามาก็มาบวชเมืองไทยแล้วเกิดสึกไปเมื่ออายุมากขนาดไหนก็ตามนะยังไปหาขวนขวายเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทจนได้ มันรู้ว่ามันจะยืนอยู่ในในโลกนี้ได้ยืนอยู่ในสังคมได้มันต้องมีวิชาความรู้ เพราะนั้นเขาหาขวนขวายเองโดยต้องไม่ต้องมีใครไปบังคับไม่มีต้องใครไปอ้อนวอนหรอกแต่ไอเด็กไทยเราโอ้ยตราบใดพ่อแม่ยังยังไม่ตายมันแบมืออยู่ตลอดเวลามันมีที่พึ่งที่เกาะมันจะต้องไปไปพึ่งปีแข้งมันอะไร เพราะนั้นการจะพึ่งปีแข้งมันพ่อแม่นี่เราต้องเป็นผู้ชี้นำ พ่อแม่เป็นผู้ชี้นำครูบาอาจารย์เป็นผู้ชี้นำผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้นำ เป็นผู้ชักจูงไป มันจึงได้ จึงได้หลักได้เกณฑ์น่ะ ไม่เป็นเป็นผู้ชี้นำไม่เป็นผู้จูงมันมีหวังมีที่หวังแล้วอ่ะพ่อแม่กระเป๋าพ่อแม่มันน่ะมันจะไปพึ่งตัวปีมาแข้งมันเองเหรอ แต่ไอ้ไอ้เด็กฝรั่งมันไม่มีที่หวังเลยกระเป๋าพ่อแม่มันน่ะพ่อแม่เลี้ยงไปพอโตแล้วทิ้งเลยจากเลยแกไปหาเรียนไปหากู้หนี้ไปหาทำงานเลี้ยงเองไอ้พ่อแม่ก็กินอยู่ใช้จ่ายของตัวเองแหละเหมือนกับเป็ดเหมือนกับไก่อ่ะ พอปีกล้าขาแข็งแล้วแยกไปเลยเขาไม่ได้มาใส่ใจต้องมา แบมือให้กันให้กันจนโอ้ยโตจนเฒ่าหัวงอกได้ยังมาแบมือของอันนี้ เพราะนั้นมันต่างกัน เราจะไป เราจะไปเลี้ยงเด็กสอนเด็กไปเอาแบบฝรั่งมามันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะเออ เนี่ยอันนี้สำคัญมันต้องให้เหมาะให้ให้ถูกให้ถูกตามตามหมู่ชนนั้นๆเนี่ย